เดินไปแค่นี้ก็เหนื่อยละ
หนูแกล้งพี่อ่ะ
หนูไม่ได้แกล้ง
ไม่แกล้งหนูไปซ่อน
ป้านุช
สรุป หมดยัง
พี่ทีเขาทำน้องพิมพ์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ฮะ แล้วหนูอย่าไปนั่ง
สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
พี่จะเอากระเป๋าหนูไปซ่อน
ให้หมดบ้านเลยพี่ตรง
หนูก็ไม่ทำแบบพี่ละกันหมดยังครบยัง
ฮะ
หนูจำได้ทุกใบ
ไม่จริงจำได้
เอาไหมล่ะ
เออคอยดูคอยดู
หนูมีทั้งหมดกี่ใบ ในตู้ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ใบ
หนูไม่เคยนับแต่หนูรู้หนูมองด้วยตาหนูรู้เลยว่าอันไหนหาย
รู้อะไร
หนูรู้ว่าใบไหนหาย
ได้รอแป๊บนึง
แต่หนูไม่เคยนับ
อ่ะ
โอ๊ยอย่ายุ่งกับกระเป๋าหนู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่งั้นนาฬิกาพี่โดน
ไม่ใช่เดี๋ยว เอาอะไร เอาไปไหน ไปไหน คืออะไร
มันลบ
เอาก็ดูหนูจำได้
จะให้เอานาฬิกาไปทิ้งไหม
เอาไปทิ้งไม่ใช่พี่ไม่ได้จะทิ้งแต่พี่แค่จะหยิบออกไปจากตู้เพื่อให้หนูทายว่าอะไรหาย
เหมือนกันจะเอานาฬิกาไปซ่อนเหมือนกัน
คอนเทนต์หน้าไหมล่ะพี่ตรง <laughs> คอนเทนต์หน้าไหมล่ะ
โอเคโอเค ไป อยู่กับแก๊งหมีภู
ทุกคนค่ะ ไม่ต้องซื้อแม่ผมไว้ไปแล้วนะคะ ไม่มีที่เก็บ
แต่พี่ต้องมาหาของให้พี่ต้อง
ทุกคน ไม่ต้องซื้อตุ๊กตาไม่ต้องซื้ออะไรไปแล้วนะคะทุกคนคือเราแบบดูคลิปกันก็พอนะคะเพราะว่าห้องไม่มีที่เก็บทุกคนไม่ต้องซื้อมันไม่มีที่เก็บบ้านเบนไม่มีที่เก็บ ไม่ต้องซื้อแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะวันนี้ก็เป็นวันอยู่บ้านนะคะได้แกล้งพี่ตรงๆ
วันนี้ถือว่ามีความสุขครับเพราะว่าล่าสุดครับเสื้อผมพังครับ เสื้อพังแต่ว่าได้ตู้มาก็ถือว่าคุ้ม
ดามใจดามใจ
ดามใจ
ไปคลิปให้หน่อยไม่ได้หรอ
อ่ะโอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทาง
โอ้
เอส
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ทำนะ
ระแวงระแวง
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทาง One Night Stand ด้วยนะครับที่ทำตู้สวยๆมาแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคำสิง Family ด้วยนะครับวันนี้ก็ เขาแกล้งผมแล้วผมแกล้งเขาคืนวันนี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะหนูจำนาฬิกาพี่ไปซ่อน
เดี๋ยวกระเป๋าหนูก็หายหรอก
เอาดิเอาไหมล่ะหนูไปเอานาฬิกาห้องนู้นบ๊ายบายค่ะ
กระเป๋าหนูก็หายหรอก ไม่เอา